สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง How to คอคนรักรถ Car Lover ครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ DJ เพชรจ้าจะกล้ารับคำท้าทายของ DJ ภูมิไหมครับ ที่ท้าให้ลุยน้ำ DJ เพชรจ้าจะกล้ารับคำท้าทายหรือไม่
ไปชมกันเลยครับ
จากคำท้านะครับที่คู่หูเพื่อนรักของผมเนี่ยนะฮะดีเจภูมิได้ท้าผมมาเพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าผมไม่กล้า <laughs> เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเพื่อนวันนี้ครับผมมายืนอยู่ที่ตรงนี้แล้วพร้อมความมั่นใจมากๆครับเพราะวันนี้ผมมากับ Chevrolet Colorado High Country Storm ครับเรียกว่าเป็นกระบะสไตล์อเมริกันพันแกร่งที่มีดีมากกว่าแกร่งครับแน่นอนฮะโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับนั่นคือการขับรถข้ามธารน้ำครับใต้ธารน้ำเนี่ยนะฮะผมสังเกตมาแล้วครับว่ามีทั้งโคลนลื่นๆนะครับพร้อมที่จะทำให้ผมติดทำให้ผมจมแต่ผมมั่นใจครับว่ายังไงก็จะข้ามไปในอีกฝั่งหนึ่งให้ได้เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาครับลุยกันเลยดีกว่าไป มา แล้วเราก็ปรับกันไปที่ระบบขับเคลื่อน4ล้อ พร้อมลุยจ้า งั้นเราไปกันเลยดีกว่าไป เลย โอ้ ไปแล้วครับผมนิ่มๆนิ่มๆเลยฮะ ไปกันแบบนิ่มๆสบายสบาย ว้าว ยอดใกล้จะถึงแล้วสบาย ง่ายมากอ่ะ มาแล้วเรียบร้อยในที่สุดผ่านมาได้นะครับง่ายๆเลย ดีเจภูมิ มียากกว่านี้หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างครับดีเจภูมิในที่สุดผมก็สามารถผ่านภารกิจที่คุณได้ท้าทายผมมาแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อกี้ว่าผมเนี่ยไม่ถนัดในสไตล์การขับแบบนี้แต่ก็ผ่านมาได้แบบง่ายๆครับ เพราะรถคันนี้เลยต้องขอบคุณจริงๆนะครับหลายคนสงสัยว่าทำยังไงนะครับวิธีการง่ายมากเราแค่ปรับนะครับไปในโหมดการขับเคลื่อน4ล้อครับรถของเราก็จะทำการถ่ายน้ำหนักนะครับแล้วก็พลังเนี่ยลงไปถึงล้อทั้ง4ของเราเมื่อเราลงไปนะครับอยู่ในธารน้ำนะครับแล้วไปเจอโคลนลื่นๆนะครับหรือว่า เป็นแบบแอ่งน้ำนะฮะ แล้วล้อเราเกิดลอยขึ้นมาเนี่ยรถก็จะทำการปรับสมดุลครับ ให้กับล้อของเรานะฮะทำให้เราได้ผ่านธารน้ำมาได้อย่างนุ่มนวลปลอดภัยนะครับเรียกว่าไม่มีความกังวลใดๆเลยครับต้องบอกนะฮะว่าระหว่างทางเนี่ยที่ผมอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าระบบช่วยการทรงตัวนะครับและช่วงล่างนะครับได้ทำงานเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสอดคล้องกันมากผมรู้สึกมั่นใจมากๆครับเมื่ออยู่ในรถคันนี้ผมผ่านภารกิจของคุณมาแล้วถึงเวลาแล้วผมอยากจะท้าคุณบ้างดีเจภูมิคุณกล้าไหมอุปสรรคของคุณนะครับคุณจะต้องเจอหินที่แข็งมีหลุมถนนลื่นและที่สำคัญสองข้างทางของคุณจะเป็นเหวครับเรียกว่าคุณห้ามพลาดถ้าคุณพลาดแล้วก็ผมไม่อยากจะคิด เอาเป็นว่าคุณกล้าไหมดีเจภูมิที่จะไปกับ Chevrolet Colorado High Country Storm คันนี้
ในที่สุดดีเจเพชรจ้าก็ทำได้นะครับผม แต่ สัปดาห์หน้าดีเจภูมิจะรับคำท้าทายของดีเจเพชรจ้าหรือไม่
นั่นน่ะสิ
แล้วถ้าอยากรู้ก็ต้องรอชมสัปดาห์หน้าครับ